มานี่ เอาวางไว้ให้ก็ได้ ดูแล้วทีเนี้ย เนี่ยเราสั่งจาก จากร้านของเพื่อนเราเนี่ย พอดีเลย เรายังไม่ได้กินเลยแต่ว่า เขาบอกว่าอร่อยมาก นี่นะคะ เขาบอกว่าอร่อยจังเลย เนี่ยมีลูกเกดด้วย อันนี้กี่เซียนเนี่ยหกเซียนหรือแปดเซียน ได้นะ สตรอเบอรี่ อร่อย ก็จะเอ้าได้ลูกเกดเธอชอบกินลูกเกดใช่ไหม เธอชอบกินลูกเกดใช่ไหม อ่ะมันถั่ว มันแข็งนะ แต่ไม่ต้องกินเม็ดทานตะวันนะเพราะว่าเม็ดทานตะวันมีประโยชน์ มีลูกเกดสีทองด้วย คุณภาพมากนี่ นี่นะคะร้านนี้นะนี่ กระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะ เนี่ยกินอันนี้ธัญพืชครบเลย เราชอบกินหัว หัวอ้าว เอาแล้วมีการน้อยใจเกิดขึ้นนะคะ ลูกสาวมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เอานะลูกเราเป็นพี่น้องกันนะ นี่ เอาเอาลูกสาวเราเป็นพี่น้องกันนะไม่ทำน้องนะ ไม่ทำน้องนะน้องดุแล้วนะ ไม่เอานะลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เอาไปให้ตรงนู้น ไม่ต้องมาตรงนี้ก็ได้ค่ะกินตรงนู้น อืม กินเลย ไม่กินแล้ว